เผยภาพสิทธิบัตรเครื่องยนต์ แปด สูบนอนจาก Great Wall Motor ดูให้ชัดก่อนเปิดตัวรถคันจริงปลายเดือนนี้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราได้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับค่ายผู้ผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากประเทศจีนอย่าง Great Wall Motor วางแผนที่จะบุกตลาดรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์สไตล์ touring ด้วยมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาดใหญ่แบบ แปด สูบนอน และถึงแม้ว่าข้อมูลเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นดังกล่าวจะมีอยู่น้อยนิด แต่วันนี้เราก็มีอัปเดตเพิ่มเติมนั่นก็คือภาพสิทธิบัตรของเครื่องยนต์แบบ แปด สูบนอนที่ว่าโดยภาพสิทธิบัตรของเครื่องยนต์ที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้เป็นภาพสิทธิบัตรของจริงจาก Great Wall Motor ที่จดไว้เพื่อระบุรายละเอียดของเครื่องยนต์ลูกใหม่ที่จะนำไปใช้กับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ของค่าย สื่อต่างประเทศคาดเดากันว่ารถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้จะเป็นเหมือนกับการเอา Honda gl หนึ่งพันแปดร้อย goldwing มาทำการวิศวกรรมย้อนกลับ แล้วพัฒนาต่อยอดในรูปแบบของตนเอง จากเครื่องยนต์ลูกเดิมของค่ายปีกนกแบบ หก สูบนอน ก็เอามาเพิ่มให้กลายเป็น แปด สูบนอน ทางด้านความจุเครื่องยนต์จากเดิมที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ซีซี จาก Honda Goldwing ก็คาดว่าจะถูกเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย สองพัน ซีซี หรืออาจจะเพิ่มขึ้นได้ถึง สองพันห้าร้อย ซีซี ขึ้นอยู่กับแผนการพัฒนาของค่าย นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนฝาสูบจากของเดิมแบบ Single Overhead Camshaft ให้กลายเป็น Dual Overhead Camshaft ที่จะช่วยเพิ่มพละกำลังสูงสุดของเครื่องยนต์ได้ ซึ่งอาจจะสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ชุดเกียร์ติดตั้งไว้ด้านล่างของเครื่องยนต์เพื่อลดความยาวของแพ็กเกจโดยรวม หม้อน้ำถูกแบ่งเป็น สอง ชิ้น ติดตั้งไว้ด้านข้างของตัวรถ โดยรถรุ่นใหม่นี้จะมาพร้อมกับชุดเฟรมแบบอลูมิเนียม ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยเพลา ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ Double Wishbone แบบเดียวกับรถต้นแบบอย่าง Honda Goldwing โดยตัวรถจะแบ่งออกเป็น สอง สไตล์ตามการใช้งานคือแบบมี fairing เต็มคันสำหรับการท่องเที่ยวทางไกล และแบบไฟกลม light fairing สำหรับการใช้งานแบบรถ cruiser คลาสใหญ่ ซึ่งรถมอเตอร์ไซค์ touring ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ แปด สูบนอนจาก Great Wall Motor นั้นคาดว่าจะถูกเปิดตัวอย่างเร็วที่สุดในงานปักกิ่ง International Motor Show สองพันยี่สิบสี่ ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่จะถึงนี้ โดยมันจะถูกเปิดตัวภายใต้ชื่อแบรนด์ souo ซึ่งเป็นแบรนด์ใหม่สำหรับรถมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะของ Great Wall Motor หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์ แชร์ Subscribe YouTube Channel MotoRival และช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย